สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก็ตรงกับวันพระใหญ่นะคะขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามนะคะแล้วก็ตรงกับวันมาฆบูชาด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามความฝันของปู่ขอนแก่นในโค้งสุดท้ายไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็ให้แอดตามฝันปู่ให้อีกรอบนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะตามให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับปู่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะเดี๋ยวแอดก็จะโทรหาปู่นะคะท่านผู้ชมตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
โอ้เจริญพรเจริญพรฝนจะตกก็ยมระวังมืด
ค่ะ ค่ะทางนี้
มืดตกอยู่หรอก
ทางนี้ก็มืดฝนเหมือนกันค่ะปู่
เออสงสัยจะตกช่วงเช้าเนี่ยไป ทำบุญก็ตกอยู่แต่ไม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 ่เท่าไหร่ก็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 
ค่ะวัน
เอาวันก็เออตกอยู่
ค่ะก็มีเอฟ
เออ
ซี หลายท่านนะคะให้แอดตามความฝันของปู่ในโค้งสุดท้ายให้ค่ะปู่
เออมันฝันมันฝันอยู่หรอก หวยไม่ฝัน
ฝันดีไหมคะปู่
ก็ฝันเมื่อคืนส่วนมากหลวงปู่จะฝันวันพระใหญ่เนี่ยมัน
อ๋อ
จะฝันวันวันพระใหญ่ตอนเช้าอะไรแบบนี้โยมระวังส่วนมากนะ
ค่ะวัน
วันวัน เออวัน นั่นแหละลักษณะแต่ถ้าจะไม่แม่นมันก็วันนี้พระใหญ่
ค่ะวันพระใหญ่ค่ะ
วันมาฆ วันมาฆบูชาวันนี้วันพระใหญ่วันมาฆบูชาก็ เออ ถ้าหลวงปู่ฝันก็จะฝันวันนี้แต่ไอ้ถ้าพูดถึงหวยตอนเช้าอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวตอน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะลงคลิปตอนเก่าให้ฟัง
ค่ะปู่
เรื่องที่ฝันเนี่ยเกี่ยวกับสองไหมเกี่ยวกับสองนี่แหละที่มีสองนี่หวยเนี่ย หลวงปู่ว่าแรกเนาะ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับ ฝันครั้งแรกอ่ะเพื่อนหลวงปู่นี่แหละ มัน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  มันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแต่มันตาย
อ๋อค่ะ
แล้วที่จริงหลวงปู่ไม่ได้ มันโดนรถชนตายแหละที่จริงไม่ได้คิดว่าจะปัญหามันเห็นมันหรอกมันมามันมาหาหลวงปู่ แต่มันเป็นนกมา
อ๋อค่ะ
คล้ายๆนกเขาเนี่ยคล้ายๆนกเขาเนี่ย แต่เสียงล่ะมันรู้จักว่าเป็นเสียงของมัน เออ ถ้ามันยังไม่ตายนี่มันก็ก็อายุหกสิบสองปีนะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามันมาเนี่ย มันว่า ตังมันก็เรียกหลวงปู่อาจารย์น่ะรุ่นเดียวกันนั่นแหละเรียกปู่อาจารย์อาจารย์ว่า ไอเอาไอ กับข้าวมาให้ฉันแล้วอ่ะ แล้วมึงหลวงปู่ก็เลยถามนะเอามึงทำไมเป็นนก แล้วมึงทำไมไม่เป็นคนเหมือนกับไม่เป็นหน้าตาเหมือนกับคนเหมือนกับอะไรมึงทำไมตัวมึงทำไมเป็นนกอะไรเนี่ยหลวงปู่ถามมันนี่มันก็ไม่พูดมันก็ไม่บอก
อ๋อ ค่ะปู่อ๋อแปลกเนาะปู่เนาะ
เออ มัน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 จับหน้าต่างมันเสียงมันโดยตรงเลยหลวงปู่ได้รู้จากคนเสียงมันเลยเพราะว่าอยู่กันมาแต่สมัยเด็กๆเนาะจำเสียงมันได้เนาะ
ค่ะ
เออเป็นนกก็ช่างแล้วมันบอกว่า มันเป็นไปแล้วบอกว่าเป็นไปแล้วขึ้นไม่ได้เป็นนก
อ๋อ
ไอ้ที่จริงเนี่ย <coughs> พูดถึงตามสมัยมันยังไม่ตายเนี่ย มันชอบหายิงนกไอ้คนเนี้ยยิงนก
อ๋อก็เลยเกิดมาเป็นนกเลย
อ้าว อ้า
<laughs>
เออชอบ นี่จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะจะว่าพูดถึงมันเป็นมันชอบหากินนก
ค่ะ
ปลาก็เยอะแยะก็ไม่ชอบมาหาหายิงนกอะไรแบบนั้น
อ๋อ
พอดีมันก็เลยมาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมันก็เลย เออมึงสั่งอะไรมาล่ะสั่งไม้ฉันเพลฉันอะไรเนี่ย สั่งลาบวัวมาวะ เออก็นั่งรออยู่ตรงนี้แหละบอกหลวงปู่ก็นั่งรอมันอยู่นี่แหละเออนั่งรอ
อ๋อ ค่ะ
ไม้หินอ่อนนี่แหละว่าเออ นั่งรอดูก่อนว่ามันจะยังไงวะพอดีก็มีคน คนคนคนหนึ่งเดินมาแล้วคนแก่นั่นแหละเดินมาน่ะ เอาลาบวัวมาให้หลวงปู่เอาใส่ กันไอใส่ชามใหญ่ๆมาก็เออทำไมเอามาเยอะแยะแบบนี้โยมมันจะหมดเลยเอ้ย มึงทำไมมาทำชิ้นใหญ่แท้หลวงปู่ว่าแบบนี้แหละ
ค่ะ
กูจะฉันได้ชิ้นใหญ่ๆได้ได้ว่า นั่งพอฉันได้คำสองคำก็มีคนแก่เดินมาอีกคนหนึ่งอีกละ เป็นสองคนพอดีมานั่งอยู่ใกล้หลวงปู่เนี่ยมานั่งดูหลวงปู่ฉันข้าวอยู่นั่นแหละ แล้วก็ตอนกลางวันนี่แหละประมาณสัก ยังไม่เพลหรอกยังไม่ถึงเวลาเพลหรอก
ค่ะ
คนแก่สองคนมานั่งอยู่ม้าหินอ่อนใกล้ๆหลวงปู่ นั่งนั่งดูหลวงปู่ฉันข้าวอยู่ มันก็ไม่ถามอะไรหรอกไอ้ไอ้คนนั้นน่ะ มันก็นิด มันก็กอดอยู่หน้าต่าง ตัวนั้นนกตัวนั้นน่ะนกแต่ที่จริงอ่ะมันมันชื่อไอ้แสง
อ๋อ อ๋อ
นั่งอยู่มันก็จับหน้าต่างอยู่มันก็บอกว่าอ้าว จะไปแล้วเด้อมันว่างเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็ให้ไปแล้วเด้อ มันบอกไปแล้วนะ
อ๋อ
เอาจะไปไหนหลวงปู่ว่าแบบนี้ ก็จะไปแบบนกไปแหละบอก อืม ยังไงวะหลวงปู่ก็คิดอยู่มันมายังไงมันเอาอะไรให้ เอาแค่ลาบวัวให้ ถ้วยหนึ่ง แล้วก็บินไปเลย
ค่ะ
แต่ไปเลย
อืม
เอ๊ะมันยังไงวะไอ้นี่มันมาแบบไหนวะมัน หรือมันตายไปแล้วมันเกิดเป็นนกหลวงปู่ก็คิดอยู่ คือว่า
ค่ะ
เออ ที่จริงคนมาคนตายมามาส่วนมากหลวงปู่ฝันที่เห็นเป็นคนเป็นอะไรมาอยู่เนี้ย ไอ้ตัวนี้เป็นนกมาหลวงปู่ผมสงสัย
อ๋อ ค่ะแล้วจะตีว่ายังไงเนาะปู่
เออ หลวงปู่ตีเป็นหกสองเพราะว่าสองหกอะไรแบบนี้ นกเนี่ยมันก็ต้องเป็นหก
นกเป็นหกเนาะ
คนแก่สองคนหรือหกสองหรือหกเก้าอะไรแบบนี้โยมละอองแต่ว่ามันจะใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกคนแก่สองคนนะมานั่งอยู่ข้างหลวงปู่
อ๋อค่ะ
ที่เอา ที่เอาเนื้อวัวมาให้หลวงปู่ไอ้ชามมันมาวางไว้ อืมมันจะมีหกหลวงปู่ว่าถ้าเป็น มันมัน มัน มันลักษณะมันแบบว่ามันมันเป็นสองคนคนแก่
อ๋อ
มานั่งอยู่ข้างหลวงปู่นี่แหละ
หกหกสองกับหกเก้าใช่ไหมคะปู่
อืมนี่อาจเป็นหกแปดก็หลวงปู่ว่าหลวงปู่ก็เป็นพระตีเป็นพระแต่ตีเป็นแปดนะ
อ๋อ
พระก็ตีเป็นแปด
ค่ะ
หลวงปู่ตีนะหลวงปู่เป็นพระเป็นแปด มันก็เป็นหกนกอ่ะ มันเป็นนกก็เป็นเป็นในหก ไอ้คนแก่สองคนมานั่งอยู่ข้างๆหลวงปู่อีก หรือจะเป็น แปดสองหก หรือยังไงก็ไม่รู้อะไรโยมบอก
อืม
หรือตีหลวงปู่เป็นแปดมันเป็นนกแล้วคนแก่สองคนเป็นสองแปดสองหกไม่ก็ไม่รู้
ถ้าสามตัวก็แปดสองหกเนาะปู่เนาะ
แปดหกแปดสองสองหกไม่ก็ไม่รู้นะ
แปดสองหก
เออลักษณะมันต้องตีไปลักษณะมันจะแค่มันจะให้หวยมันก็ไม่รู้นะมันปัดแบบนี้ก็ติดเลยเลยตีเดาๆไว้แบบนี้แหละมันจะ คือว่าคิดว่ามันอยู่ข้างล่างหวยถ้ามันออกเพราะว่ามันมันลงมามันมันตัวมันนกอ่ะมันอยู่สูงก็จริงแต่ว่าหลวงปู่มาฉันข้าวข้างล่าง
อ๋อค่ะปู่
หลวงปู่มาฉันอยู่ข้างล่าง มามานั่งฉันอยู่ข้างล่างตัวตัวนกไอ้ตัวไอ้ไอ้นั่นมันอยู่ข้างบนมันจับหน้าต่างอยู่นะข้างบนมัน มันบอกว่าให้ไปแล้วเด้อมันบอกเนี่ยมันจะสอนจะไปนะ
อืม ค่ะ
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วมันบอกเนี่ย เอาเอาอะไรมันให้ให้อะไรกูมาแล้วหลวงปู่คิดอยู่ หรือมันให้กับข้าวมามันให้ มันก็ไม่เคยฝันเห็นมันหลายหลายปีแล้วโยมลองสิบยี่สิบปี
อ๋อค่ะ
ตอนที่มันตายได้สิบกว่าปีแล้วมั้งเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งตายไปเนี่ย
อ๋อ น่าจะมาให้ปริศนานั่นแหละปู่ค่ะถ้าฝันแบบนี้ก็ก็น่าจะมีโชคเนาะปู่เนาะถ้าฝันว่าได้ฉันเนื้อวัวนะปู่
ฉันลาบวัวน่ะลาบดิบอะไรที่จริงหลวงปู่ไม่ฉันหรอกแต่ว่าพูดถึงเออมันทำไมเอามึง
ค่ะ
เออมันเอามาใส่ให้ ถ้วยชามใหญ่ๆนั่นแหละเต็มนั่นแหละ
ค่ะปู่
หลวงปู่ก็นั่งฉันไอ้แดงๆนั่นแหละลาบวัวแดงๆนั่นแหละ
อืม
อืม มันก็เอ๊ะยังไงวะหลวงปู่ก็ตีเป็นหลวงปู่เป็นแปด แปด พระไอ้คนแก่สองคนก็เป็นสอง
ค่ะ
นกก็เป็นนกนี่มันหกอยู่แล้วแล้วนก
ค่ะสามตัวก็แปดสองหกเนาะปู่เนาะ
หรือแปดสอง หกสอง แปดสองหกหกสองแปดมันก็ไม่รู้อ่ะโยมลอง แต่ มันก็ไปเข้าถ้าเป็นแปดหกมันก็ ตอนที่หลวงปู่ฝันต่องวดที่ฝันว่าได้ยิงนกตกลงมาเป็นน้ำเหมือนยิงนกปืนนกไปแปดนกก็จะเป็นหก
ค่ะปู่
คิดว่ามันจะ เอ๊ะมัน น้ำก็เป็นหนึ่งมันอยู่แล้วน้ำก็เป็นหนึ่ง หลวงปู่ฝันต่องวดให้โยมลองแปลนะมันหลวงปู่แปลให้ฟังเป็นหก
ค่ะ ก็จะชนกันเนาะปู่เนาะมีหกแปดด้วยค่ะ
แปด มันเกี่ยวกับหกหกเหรอโยมลอง
หนึ่งหกแปดกับหกสามหนึ่งค่ะปู่
มันเกี่ยว เออมันเกี่ยวกับหกนะไอ้แต่คนนี้หลวงปู่ก็ไม่ได้ฝันเนี่ยมันนานมันตายไปแล้ว
ค่ะ
มันรถโดนรถชนตายนั่นเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
เกือบยี่สิบปีแล้วมั้งตาย
ค่ะปู่
มันไม่ฝันเห็นมันมัน อายุมันก็หกสิบสองปีนะโยมลองถ้ามันไม่ตายถ้าถึงตอนนี้นะ
อ๋อ อายุตอนตอนที่ว่าตายใช่ไหมคะหกสิบสองค่ะปู่
ถ้าถึงถ้าถึงระยะ เออ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ตายก็หกสิบสองปีเลยพอดี
อ๋อค่ะปู่หกสองสองหกเนาะปู่เนาะ
เออ อืมถ้ามันไม่ตายก็เป็นหกสิบสองปีพอดีอายุมันนะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงอายุมัน
เน้นตัวไหนบ้างคะปู่
ไอ้ บ้าน จะเน้นเนี่ยมันก็มีแค่นั้นแหละโยมระวังมันก็มีหกแปดหกสองแปดแปดหกอะไรแบบนั้นเกิดจะให้หลวงปู่เน้นนะมัน
อ๋อ
ไม่กล้าเน้นเน้นไปกลัวถ้าเน้นสมมติเราเน้น หกสองเนี่ย มันมันออกสมมติว่ามันหวยมันฝันแม่นออกแปดหกเนี่ยมันก็มันก็แบบนั้นนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
มันก็ว่าเอาสามตัวนั่นแหละ กันกันไว้เผื่อเผื่อกันกันไว้แปดหกแปดสอง
ค่ะ สามตัวก็แปดสองหกเนาะปู่เนาะ
เออแปดสองหกคือว่าซื้อสลับไปสลับมาลองดู ลองดูไปเผื่อมันจะ
ค่ะ
โชคลาภอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าหลวงปู่ได้ฉันเนื้อวัวมันก็มันสงสัย
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยนี่แหละฝันยกสุดท้าย
ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูเนาะปู่เนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ
เออ พิจารณาดู
ค่ะ
พิจารณาดูว่ามันจะใช่ไหมจะชอบก็เอาไม่ชอบก็ก็ไม่ว่าเลยหลวงปู่ว่า
ค่ะปู่
ความฝันมันก็คือความฝันนั่นแหละแต่ว่าถ้าชอบเราก็
ค่ะ
ลองลองดูถ้าใครชอบก็ลองลองดูถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ไม่ว่าเลยเออหลวงปู่ก็พูดตามความฝันนั่นแหละ
ค่ะปู่ อ๋อค่ะ
มันจะว่าไหนก็ลองลองดูเออ อย่าซื้อเยอะซื้อแล้วก็เราเราซื้อวอได้ฟังอะไรแบบนี้
ค่ะ ซื้อพอได้ลุ้นพอเนาะปู่เนาะ
เอออย่าไปทุ่มอย่าไป ไอ้นั่นความฝันมันไม่แน่นอนบางทีมันก็บางงวดมันก็แม่นบางงวดอาจจะไม่แม่น เนี่ยมันก็ไม่แน่นอนเออ
ค่ะปู่
เพื่อเพื่อเป็นแนวทางผมบอกไปนี่ก็ไม่ใช่ว่าเออ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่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 บอกแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ
ว่าแล้ววาสนาเด้อ
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะปู่เนาะ
ญาติโยมทุก อะไรแต่บุญวาสนามีก็อาจจะ ถูก เออฝันแบบนั้นก็ได้แปลไปแบบนั้นมันจะใช่หวยไหมก็ยังไม่มั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ค่ะ
ให้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละไม่ใช่ว่าเออร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์หลวงปู่ไม่รับประกันหรอก
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่บุญวาสนามีก็จะถูกเองภายในที่หลวงปู่บอกไปนั่นแหละชอบก็เอาไม่ชอบก็เนี่ยไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
ค่ะปู่
ถ้าชอบ เออชอบก็เอาอันนั้นแหละที่ว่าก็ ให้ญาติโยมทุกคนนั่นแหละ
ค่ะให้
ที่ได้ฟังคลิปโยมเนาะหลวงปู่ออกคลิปให้ให้ให้ถูกเด้อให้ให้ ให้พากันโชคดีร่ำรวยเออมีเงินมีทองเฮ้ยใช้สอยจับจ่ายทุกช่วงนี้มันโควิด
ค่ะ
หายจากโรคโควิดทุกๆอย่างนั่นแหละเจริญรุ่งเรืองหมดทุกๆคนนั่นแหละ
ค่ะสาธุค่ะปู่ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะคะปู่
เออเอาเอาได้เด้อเจริญพรเจริญพร
ค่ะขอบพระคุณปู่มากค่ะนมัสการเจ้าค่ะ